ตื่นแต่เช้าเนี่ยก็ง่วงนอนเหมือนกันเนาะโอเคนะครับก็กราบสวัสดีเพื่อนชาวไทยเชื้อสายเกลือทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้ว MRHotGamer นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Line g e l i หรือว่าเกมเศรษฐีแล้วนะครับช่วงนี้ผมลงคลิปบ่อยมากทุกวันนะครับก็ผมว่าจะตั้งไว้ลงคลิป วันละคลิปอะไรอย่างนี้นะครับส่วนของท่านไลค์เนี่ยอยากดูหรือเปล่าถ้าอยากดูสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับโอเคเวลาตอนนี้ก็อยู่ที่ 10:12 นะวันนี้ผมจะมาทำอะไรนะครับในเกมนี้เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่านะครับ โอเคหลังจากที่ผมได้พูดไปต่างๆไปนะครับว่ามีคอนเทนต์ต่างๆมากมายที่ผมอยากทำมากนะครับก็เป็นคลิปที่แบบว่าที่ผมอยากทำเนี่ยคลิปที่ผมลงไปเนี่ยก็ ผมไม่ต้องการอะไรไม่ต้องไม่ได้หวังอะไรนะครับ ผมหวังแค่ว่าเพื่อนๆดูแล้วสนุกดูแล้วมีสาระกับเพื่อนๆดูแล้วมีความสุขแค่นี้นะครับผมก็โอเคแล้วนะครับสำหรับทางด้านคลิปต่างๆที่ผมทำลงไปในช่องครับใครที่ดูทุกเกมอ่ะผมก็ขอขอบคุณมากจริงที่ติดตามผมแบบอย่างจริงจังนะไม่ติดตามเพราะว่าเกมเดียวอะไรเงี้ยนะครับก็หรือว่าใครที่จะดูเกมเดียวผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็คือแค่เข้ามาดูเนี่ยผมก็ดีใจแล้วนะครับเพียงแค่เข้ามาดูไม่ว่าจะเป็นคลิปเกมไหนไลฟ์ไหนเนี่ย ผมก็ดีใจมากแล้วนะครับ โอเคสำหรับทางด้านแพ็กเกจนะครับผมที่จะ มาจัดในวันนี้ก็คือเป็นแพ็กเกจ89 บาทเป็นการ์ดนะครับซื้อ1แถม1อันนี้นั่นเองที่ผมบอกเลยว่าผมจะทำคอนเทนต์แบบว่าเปิดการ์ดเขาเรียกไงการ์ดซื้อเนาะมาดูกันว่าผมเนี่ยจะได้อะไรใช่ไหมนะครับโอเคเป็น top 10 ตัวละครเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้ว่าตัวกากๆเนี่ยมันเปอร์เซ็นต์หรือว่าอะไรเท่าไหร่บ้างนะเพราะว่าคือมันแบบ เขาเรียกไง นี่เหรอใช่ป่ะแพ็กการ์ด top 10สุดฮิตป่ะ อ๋อใช่ป่ะ นี่ครับตามนี้เลยเพื่อนๆเปอร์เซ็นต์นะ ได้เมอร์คิวรีมาก็ดีป่ะมันมีฮันชายองป่ะ ไม่ใช่นะอันนี้เป็นของอีเวนต์ใหม่ที่ว่า โอเคผมซื้อไปก่อนแล้วกันครับ ก็มาดูกันว่าจะได้อะไรเนาะสำหรับทางด้านการ์ดนี้ครับก็ได้ไปเนี่ยผมจะไปอัพรีวิวด้วยนะครับก็เอาเจ้าตัวละครที่ดีที่สุดแล้วกันนะ <laughs> ก็สถาน GTA นะครับของท่านเซิร์ฟที่ผมบอกมิวทรีนะครับเปิดเซิร์ฟวันนี้ไปที่เรียบร้อยนะครับเปิดเต็มอย่างทางการแล้วใครที่อยากจะเล่นนะครับก็ลิงก์ที่ขอดด้านใต้ล่างเหมือนเดิมนะครับไปร่วมสร้าง roleplay กันได้นะครับไปสร้างแบบว่าเขาเรียกไงสร้างแบบว่า story กันได้นะครับผมก็เนี่ยจะดูเพื่อนๆเล่นแล้วกันผมจะเล่นขำๆสนุกสนุกเฉยๆไม่ได้อะไรมากโอเค และก่อนจะไปครับมันมีแพ็กการ์ด ของดาร์ซิสมาขายเนาะก็เป็นจี้กับการ์ดเดี่ยวนะครับจี้กับการ์ดเดี่ยวเนี่ยก็แตกต่างกันอยู่ที่ราคานะ 2,700 บาทเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ส่วนทาน่าซิสธรรมดาอยู่ที่ 899 ราคาปกตินะ ก็ถ้าถามผมเนี่ยว่ามันซื้อคุ้มไหมถ้าเป็น ID ที่อยากปั้นเองอ่ะมันก็ไม่คิดมันก็ไม่อะไรนะครับแต่ถ้ามันเป็นแบบว่า ถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นแล้วแบบคุ้มจริงอ่ะผมแนะนำซื้อ ID ดีกว่านะครับก็ส่วนร้าน ID เนี่ยผมไม่รู้มีร้านไหนแนะนำบ้างเพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยรู้จักร้านเลยนะครับสำหรับร้าน ID นะก็ เพื่อนๆเนี่ยพิจารณาแล้วกันนะว่าคุ้มไม่คุ้มเติมในเกมเนี่ยอาจจะเป็นการสนับสนุนเกมเพื่อนๆคิดอย่างนี้ก็เติมได้ไม่ว่ากันนะครับส่วนใครที่มีงบเยอะๆเนี่ยก็จัดได้ไม่ว่ากันใครที่แบบไม่ซีเรียสอะไรนะส่วนใครที่ซีเรียสอ่ะแนะนำว่าอย่าไปเติมครับเพราะว่ามันแพงเกินโอเคผมมาอยู่ในแพ็กการ์ด top 10 สุดฮิตกันดีกว่านะครับใบแรกเนี่ยจะเป็นตัวละครอะไรเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าเนาะต่อไปปุ๊บ ไม่เป็นชูชูนะเพื่อนสงสัยเราจะได้ชูชูรีวิวแล้วว่ะนะครับ <laughs> โอเคและต่อมาครับอีกใบหนึ่งครับจะเป็นอะไรเอ่ยไหนไปดูซิ ปึ๊บ เป็นออโรราโจอี้นะครับผมไม่รู้เปอร์เซ็นต์มันเท่าไหร่นะเพื่อนเปอร์เซ็นต์มันเท่าไหร่นะแต่ก็ได้ชูชูมาก็ดีไหมก็พอใช้ได้นะชูชูนะครับแต่ผมจะเอาชูชูไปเล่นแล้วกันน่าจะดีกว่าออโรราโจอี้หรือเปล่านะครับชูชูนี่อยู่ต่ำหรือว่าอยู่สูงกว่าผมไม่มั่นใจนะ อ่ะนะครับอยู่สูงกว่าออโรราโจอี้ครับแต่ผมจะเอาชูชูไปเล่นแล้วกันนะครับ ความสามารถของเขาเนี่ยจะเป็นเมื่อก่อสร้างโอกาส 50% เนาะจ่ายค่าผ่านทาง ก่อสร้างพื้นฐานนะครับคูณ 12 นะครับแล้วก็โอกาส 40% น่ะสร้างแลนด์มาร์คในพื้นที่สุ่มนะครับพื้นที่อื่นนะ แล้วก็เมื่อทอยเต๋าปั่นศัตรูนะโอกาส 50% บังคับย้ายศัตรูไปยังพื้นที่ของฉันภายใน 5 ช่องข้างหน้าและขังคุกนะครับแล้วก็เมื่อทอยเต๋า double เนี่ยเราจะได้ของทางด้าน marble 60% ของเงินเดือนด้วยนะครับก็เป็น สายคล้ายพระสุทนแบบแต่ก่อนนะครับก็น่าจะเล่นเป็นดูดนะผมน่าจะเล่นเป็นดูดขังแล้วกันนะครับดูดขังอยู่ไหนเอ่ย ใส่เป็นจี้ดูดขังนะครับแล้วก็เป็น เซตสายล้มจ๋าๆเลยนะผมจะเล่นเป็น เซตไหนดีนะเป็นต้องใส่รองเท้านี้ไปด้วยก่อนเพราะว่าเราจะได้แบบว่ามีการตายเยอะนะครับแล้วก็เป็น หมีดีไหมหมีไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะผมจะรีวิวชุดๆแล้วกันนะครับก็รีวิวตาเดียวแล้วกันนะครับขำๆแพ้ก็ไม่เป็นไร ให้ดูแบบว่าการ์ดเนี่ยที่เราเติม 89 บาทเนี่ยมันจะดีหรือเปล่านะครับก็ มันอยู่ที่ดวงด้วยแหละที่จะได้ตัวละครดีๆเนาะแต่ถ้าผมเนี่ยได้ตัวนี้มาก็
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ถามว่าแย่ไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่า
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
จี้ผมดีมั้งแต่ตัวละครมันอาจจะไม่ดีอะไรเงี้ย
อารีนา
โอเคนะครับเซตที่ผมใส่มาจะเป็นเซตนี้เลยนะครับเจอกับ เวต้านะครับมา
6
กัน
4
ผมไม่รู้จะสู้เวต้าได้หรือเปล่านะครับโอเคนะครับได้ทอยนะครับ ที่จริงอ่ะผมแบบว่าที่ผมเลือกเล่นด่าน arena เนี่ยเพราะว่ามัน
ใช้การป้องกัน
เหมาะกับ combo กับรองเท้าครับมัน combo รองเท้าง่ายนั่นเองนะเราจะกลับเมืองมาดูได้ง่ายนะครับแล้วก็ได้เกาะด้วย ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยฆ่าเราได้ง่ายได้ง่ายได้ยากขึ้นดิไม่ใช่ได้ง่าย แต่ฝ่ายตรงข้ามก็ฆ่าเราง่ายเหมือนเดิมนะเพราะว่าด่านนี้มันแบบมันเป็นด่านที่แบบเขาเรียกไงล่ะ เกี่ยวกับ
ตาฉันแล้ว
ไม่เดี๋ยวนะเงินไม่พอหรอแพงขนาดนั้นเหรอ โอ้โหแพงมากเลยเนี่ย ยอเกาะไม่เลยไม่มีครับ เมืองแพงมากแต่ 40% ในการสุ่มสร้างนะครับสุ่มสร้างที่ค่อนข้างสวยนะครับเป็น triple เนาะ ก็ตัวละครนี้เป็นตัวละครอะไรเอ่ยเป็นสายอะไรเอ่ยผมพูดได้เลยนะเป็นสายไฮบริดนั่นเองนะครับเล่นได้ทั้งล้มทั้งวิกนะตัวละครที่ skill สร้างสเกลแบบประมาณนี้นะครับแล้วโดดมาหาผมอย่างนี้ก็โดนเมนูไปดิเพราะว่าเขาไม่มีเมืองนะครับโดดมาอย่างนี้ก็น่าจะเรียบร้อยดิ กินเมนูไปก่อนนะครับอ้าวแล้วเป็นตามให้เคลื่อนย้ายออกครับถือว่ารอดตัวไป ปาราฮอตพอตนะใช่ป่าวะ น่าใช่นะครับ
ตาฉันแล้ว
สอนไว้ก่อน
12
ไม่มีเงินสร้างเมืองนะเพื่อนแพงมากจริง ผมจะไม่สร้างแล้วกันนะแต่ไปสร้างเมืองข้างหน้าครับ
แล้ว
เขาจะดูดเขานะ
4ตาฉันแล้ว
อ้าวไม่ออกซะงั้นครับ สี่ได้ไหม โอ้เบิ้ลครับลงก่อดีอย่างนี้
เชิญพักผ่อนในห้องพัก
ตราบใดที่เวต้าเขายังไม่มี land นะครับเพื่อนๆก็เขาจะทำอะไรผมไม่ได้แต่ถ้ามี land เนี่ย
ตาฉันแล้ว
ผมก็จะชิบหายไปวอดเลยทีเดียวนะ
6ใช้การ์ดป้องกันนะ ไม่นะ
แต่ตัวละครน้องมันค่อนข้างน่ารักนะชูๆนะครับมีเสียงด้วย ตัวเสียงไม่ได้หรอ
12
เริ่มเลยครับ เอาเลยครับและมี land แล้วผมบอกเลยว่าตาหน้าถ้าเขาเคลื่อนย้ายเนี่ยมีสิทธิ์โดนเด้งไป land เขาแน่นอนนะแต่ผมมีหมวก2ครั้งนะครับมันไม่เป็นไรเดี๋ยวเราชาร์จโล่ด้วยนะครับโดดอีกแล้ว
12
โหและดูดมาก่อนครับหมวกหายไป1ที ที่เขามีดูดด้วยนะมีดูดแล้วก็มี แปนยานครับน่ากลัวทีเดียวอ้าวตกเมืองผมอย่างนี้ กินอีกเมนูนึงไปก่อนครับเป็นเกี๊ยววาซาบินะครับอันนี้ ผมว่าน่าจะเป็นเมนูที่ดีที่สุดนะมั้ง
ตาฉันแล้ว
เพราะว่ามันเป็นทุบเต่านะครับทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเสีย turn ได้1 turn เลยทีเดียวนะครับสำหรับทางด้าน เกี๊ยวนะ ถ้าถามว่าอันไหนดีไหมมันก็ดีทุกเมนูนะครับ พอไหมไม่สร้างครับ <laughs> พอแต่ไม่สร้างนะ ไม่บอกไม่ออกนะครับ
2ตาฉันแล้ว7
โอ้โห ทอยอย่างกากเลยเพื่อน ไม่อันนี้เงินไม่พอครับเพราะว่าเป็นลายสีนะลายสีเนี่ยผมรู้สึกว่าเมืองน่าจะแพงสุดครับแล้วตัวละครชูชูเนี่ยมันเป็นตัวละครเก่าเนาะมันก็เลยทำให้แบบว่าการสร้างเมืองเนี่ยค่อนข้างแพงครับแพงกว่าตัวอื่นด้วยเนื่องจาก skill ของตัวละครเนี่ยจะเป็นของทางด้านสร้าง จ่ายค่าผ่านทางเนี่ยไอค่าพื้นฐานในการสร้างเนี่ยอยู่ที่2เปอร์นะครับถ้าเทียบกับตัวสายสร้าง land ตัวอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นพระสุทนหรือว่าจะเป็นจอยเนี่ยมันจะอยู่ที่
ตาฉันแล้ว
10 เปอร์ใช่ป่ะนะครับแต่นี้เป็น12เปอร์เลยมันก็ค่อนข้างแพงเนาะแต่ทางด้านตัวของทางด้านน้องชูชูเองนะครับ9ได้ไหม จริงๆผมอยากจะกลับมาสร้างดูดลายสีมากนะแต่ไม่รู้ว่าตังค์ 9M เนี่ยจะพอหรือเปล่าเดี๋ยวลองสิ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
พอเปล่าฮะไม่พอหรือเปล่าครับหรือว่าไม่สร้างครับน่าจะไม่ออกนะโอกาส50เปอร์เนาะ ไม่ออกเลยครับเพื่อนๆโอ้โหแล้วเขาดีดมาหาผมครับ และรู้สึกว่าจะติดหมวกครับแต่เขาไปเมืองผม และไงจังหวะนี้กินอีกหนึ่งเมนูฮะ เป็นลูกอมผลไม้ครับ อันนี้รู้สึกว่าจะค่อนข้างดีปะ โอ้โหแล้วตามไม่เคลื่อนย้ายเขาออกอย่างต่อเนื่องเลยครับถือว่าดวงดีมากเลยเนี่ย35 เปอร์อะ ดวงดีจัดเลย อ้าวรู้สึกว่าจะ ติดป้องกันผมเหรออ๋อติดป้องกันครับ แล้ว11ไปได้มาลาฮอตพอตต่อฮะ แล้วเป็นยังไงและยังยกเว้นอยู่เลยครับโอ้โหเพื่อนๆตัวนี้เขายกเว้นดีมากครับและผมถอด double ไปก่อนหนึ่งที ผมต้องรีบฆ่าเขาให้ได้ครับไม่งั้นอ่ะผมจะลำบากแน่นอนครับผมบอกแค่นี้เลย สร้างเถอะลูกโอ้โหไม่สร้างเลยเพื่อนๆโอ้เปอร์เซ็นต์มันเนี่ยค่อนข้างต่ำตมเหลือเกินนะ50 เปอร์เนาะ แล้วเตะครับแต่ตามไม่เคลื่อนย้ายติดนะ
พื้นที่ที่จะ
ขอเถอะทักทีเถอะโอเคสร้างโล่ดีครับนอกจากแลนจะไม่สร้างแล้วโล่ก็ยังไม่ติดนะเพื่อนๆหรือว่าผมไปชนะบ่อยวะผมไปทำ quest มาไงแล้วผมชนะแบบว่าติดต่อกัน10 ตารวดนะครับมันก็เลยตานี้อาจจะแบบอวยๆเขาหน่อยอะไรเงี้ยเพราะผมชนะเยอะเกินแล้วอะไรเงี้ย และโดนดูดไปก่อนครับโล่หายนะ ผมเสี่ยงมากเพราะว่าตัวละครผมเนี่ยไม่ค่อยสร้างโล่เลยนะครับ
ฉันแล้ว
มันก็อาจจะลำบากนิดนึง12เฉยเตะไหม ไม่มีแลนนะลืมไปจะเตะได้ไงอ่ะสร้างเลยครับ มาสร้างตอนนี้ก็คือสายไปแล้วอะสร้างทำไมเอ่ย
ตาฉัน
7ได้ไหม เบิ้ล4สร้างโล่หน่อย ไม่สร้างโล่เลยครับ
ตาฉันแล้ว
สร้างโล่ของผมเนี่ยมันอยู่ที่50 เปอร์นะก็ไม่ติดเลย ใช่ป่ะ50 เปอร์นะแล้วก็ skill ของตัวละครการสร้าง land เนี่ย50 เปอร์ก็ไม่ออกเหมือนกัน อ่ะสร้างครับ และดูดขังอย่างนี้นะน่าจะ บอกเลยว่าน่าจะโอเคมากเลยเพราะว่า คือ เขาจะไงล่ะเขาจะไม่ยกเว้นค่าผ่านทางปะ
ยอด
ไม่ 1B เหรอ อ๋อ เมืองคูณ4 1B เลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะเป็นการ์ดเก่าแล้วติดคูณหัวนะเพื่อนเห็นปะคูณหัวด้านบนอ่ะอย่างเยอะเลยก็คือเขาโดนคูณหัวผม โอ้แพงมากเตะไหม ไม่เตะครับ และเคลื่อนย้ายออกปะออกครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
แต่สร้างอีกรอบหนึ่งยังไม่ดูดเลยครับเพื่อนๆโอ้โหดูดยากดูดเย็นเหลือเกินสาวสถานชูชูของเรา ใจจะขาด <laughs> อารมณ์แบบว่าสร้าง3หลังเนี่ยสร้าง10หลังติดประมาณหลังหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ7ได้ไหม7นะครับต้องกลับมาดูดครับถ้าดูดเข้ารอบนี้ก็คือผมน่าจะชนะนะเพราะว่าเขากู้ไปแล้ว โอ้โหและเขามีป้องกันครับถือว่า ได้อยู่ดิมีป้องกันเนี่ย และเรียบร้อยครับดีดมาผมวันนี้ก็น่าจะ ตายเองเพราะว่าผมมีโล่นั่นเองนะครับและยกเว้นของเขาไม่ออกนะครับโอเคไว้ประมาณนี้ด้วยกันสับชูชูนะครับเพื่อนๆท่านเพื่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้ง่ายนะครับ89 บาทเราได้ชูชูมาเล่น <laughs> ทรมานเหลือเกินนะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยออร่าโจอี้เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับชูชูยังขนาดนี้ออร่าโจอี้เนี่ยจะขนาดไหนนะก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมไปลองทำเคสรายสัปดาห์แล้วก็รายวันด้วยนะครับเพราะมันจะรีแล้วแล้วก็เปิดอีเวนต์นะครับรับสูงสุดของทางด้าน 2,000 เพชรเนี่ยอันนี้จนถึงวันที่ 31 สิงหานะใครที่ เป็นผู้เล่นใหม่หรือว่ายังไม่ได้ล็อกอินนะครับหรือว่าต่างๆเพื่อนๆอ่ะลืมล็อกอินอ่ะอย่าลืมมาล็อกอินนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะหมดกิจกรรมแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะพลาดของดีๆไปนะครับค่อนข้างเยอะเลยของพวกเนี้ยสามารถบ้านตัวได้เลยนะถ้าใครดวงดีก็อาจจะได้การ์ดดีๆนะครับแล้วแสงเนี่ยมันค่อนข้างการันตีเนาะแสงเนี่ยดีมากนะครับส่วนกล่องอัญมณีเนี่ยก็เพิ่มอาจจะได้คุมเต่ามาเพิ่มความทอยแม่นไปอีกนะครับแล้วก็อมดาวเนี่ยได้ถึงประมาณ1,500เลยใช่ปะนะครับราคาคุ้นแล้วกัน 1,500เนี่ย แล้วต่อมาครับเป็นเที่ยวรอบโลกนะจะหมดแล้วเหมือนกันนะครับก็อย่าลืมไปล็อกอินแล้วกันใช่ล็อกอินดิไปเที่ยวรอบโลกนะครับโอเคมีอะไรไหมเอ่ยอ่ะแล้วเหมืองครับอย่าลืมเหมืองอันนี้สำคัญมากครับอย่าลืมเหมืองนะก็มันได้เพชรประมาณ 300-400 เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆ ก็ เพื่อนๆเข้ามารับชมเนี่ยผมก็มีความสุขแล้วนะครับถ้าชอบก็แค่อย่าลืมกดไลค์กด sub เหมือนเดิมนะครับไปแล้วบ๊ายบายนะครับอย่าลืม กินข้าวเช้ากันด้วยนะ